คุณหลวงพ่อฤาษีเคยถามหลวงตาว่ามึงนึกถึงคุณพ่อแม่มึงออกไหมหลวงตาเป็นคนหยาบท่านจะสอนแบบเหมาะกับคนหยาบแล้วบอกรักค่ะแต่มันนึกไม่ค่อยออกก็บอกว่าเออพระอรหันต์ในในประเทศไทยเนี่ยครูบาอาจารย์ก็บอกในยุคหลวงพ่อฤาษียังอยู่มีประมาณแปดร้อยองค์นะซึ่งอยู่ในป่าด้วยในเมืองในวัดต่างๆด้วยท่านถามว่ามีองค์ไหนไหมที่มาจ่ายค่าเทอมให้มึงอ่ะลองตอบมาดิลูกมึงป่วยนี่มีพระไหนองค์ไหนโบกแท็กซี่เรียกไปโรงพยาบาลให้มึงไหมลูกพ่อแม่ทั้งนั้นเลยถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นที่สิ่งที่ได้มาเนี่ยพ่อแม่ให้มาทั้งหมดแต่พระอรหันต์ท่านก็มีคุณเป็นสรณะของเราแต่คุณของพระคุณพ่อแม่ในร่างเนี้ยในในคู่เนี่ยถือว่าเป็นพระอรหันต์ของลูกลูกจะถูกด่าถูกว่าลูกเราผิดก็เข้าข้างลูก <laughs> ไม่อุเบกขาแล้วแต่รักขนาดนั้นนะลูกดีก็คุยโม้ไปทั่วหมู่บ้านเนาะ <laughs> ไม่เคยอิจฉาลูกเข้าใจไหมลูกลูกป่วยก็โอ้ยมันเหมือนแม่ป่วยเองพ่อป่วยเองสมัยก่อนท้องมันผูกลูกขี้ไม่ออก เป็นเม็ด กระต่ายนะเอามือแคะตูดลูกลูกเข้าใจไหมลูกให้ลูกขี้ออกให้ได้คัดจมูกแรงๆหายใจไม่ออกแม่พ่อเนี่ยดูดขี้มูกลูกออกให้ลูก พระอรหันต์ก็ไม่กล้าทำกับเราเนาะ <laughs> ท่านวางเฉยเนาะกฎของกรรมแต่คนที่รักเราที่เราควรจะเห็นคุณคือพระคุณพ่อแม่ตายายปู่ย่าอย่างที่บอกโคตรพ่อโคตรแม่เลยแต่มันหยาบหลวงตาเรียกพ่อแก้วแม่แก้วคือท่านใจท่านใสนะพระคุณพ่อแก้วแม่แก้วทั้งหลายจงดูลูกเถิด ให้เลวมากี่ล้านชาติแต่ตอนนี้หนูศีลห้าบริสุทธิ์ ขอแค่ในห้านาทีเนี่ยดูเลยดูเลยเอาเซ็นเซอร์อะไรมีความเคารพต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์จริงๆเคารพพระพุทธธรรมพระสงฆ์จริงๆแล้วปรารถนานิพพานจริงๆไม่ปรารถนาก็ต้องไปแล้วถ้าบริสุทธิ์ใช่ไหมลูกเราก็พูดไปนิพพานจริงๆโดยสัจจวาจานี่ บุญที่ลูกทำขณะเนี้ยที่ทำอารมณ์ ปัญญาอารมณ์กรรมฐานที่พูดเนี่ยนะจงบวกกับบุญเดิมทั้งหมดที่มีอยู่ขอน้อมแชท ให้พระคุณพ่อแม่ปู่ย่า นะจงโมทนากดไปแชทไปในไลน์ทิป มันก็จะไปปิ้งปิ้งปิ้งในกลุ่มไลน์กลุ่ม friend ใช่ไหมลูกเออแล้วก็เปลี่ยนกลุ่มมากลุ่มผัวเมียกลุ่มอะไรก็ได้หรือจะเอากลุ่มใหญ่กลุ่มเปิดเลยใครก็เคยเกิดมาเกี่ยวเนื่องกับเราจงโมทนาไปเลยก็ว่าไปเข้าใจไหมลูก